สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกครับ พบกับอาจารย์เลียวริเช่นเดิมครับ กับวันนี้เช้าวันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่ 24 ครับ นะวันนี้วันที่ 24เดี๋ยวเปลี่ยนปากกานิดนึงครับ 24 มิถุนายน 66 วันเสาร์ครับ เรามีสูตร 1 ดาว 1 สูตรสถิติ 8 งวด มาฝากกัน จะเป็นสูตรทั้งเด่นบนเด่นล่างครับ เป็นสูตรเด่นฮานอยเลยนะครับ มาดูกันก่อนว่าเมื่อวานนี้วันที่ 23 วันศุกร์นะ ผลการออกฮานอยออกอะไรครับ 66056 เรามีสูตรเข้ามา 1 สูตรครับ เป็นสูตรเด่นล่าง ไม่น่าเชื่อว่าเด่นล่างเข้ายากๆก็เข้ามานะครับ เด่นบนหลุดไม่นะ หลุดได้ยังไงก็ไม่รู้ นะ รู้สึกว่า เมื่อวานนี้6 479 หลุดนะ479หลุดไป1วัน ไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่าเลขเด็ด เสียดายที่เมื่อวานนี้เรา มาดูกันก่อนว่าผลการออกนะครับ ออก 66056 วันที่23เราเน้นอะไรครับ เน้น 25 แต่อาจารย์ชอบ 7 กับ 4 ใช่ไหมครับ 7 กับ 4 คอมพิวเตอร์คำนวณได้ 25 ก็เลยมี 2574 มันหลุดตรงฮานอยธรรมดา แต่ไม่ไปออกฮานอยพิเศษกับฮานอย VIP อันนี้เอาเป็นเด่น 3 ฮานอยเลยก็ได้นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ 62125 มี 2125 แต่ อันนี้คือพิเศษ อาจารย์ก็นึกในใจ เอ๊ะลุ้นนะว่ามันจะหาฮานอยธรรมดามันจะออกมาหรือเปล่า ไม่ออกครับ 2 ไม่มีมาเลยจริงๆ เน้น 2 ด้วยซ้ำไป 66056 มีแค่ตัว 5 ตัวเดียว แล้วมันหลุดมาที่ VIP 42187 นะครับ 4 มี 4 มี 2 แล้วก็มี 7 นะครับ นี่คือฮานอยนะครับ มันก็จะวนอยู่ตรงนี้ แต่จริงๆแล้วที่เราเน้นคือเน้นฮานอยธรรมดา ไม่มีครับ หลุดหมดเลยนะครับเสียดายไม่เป็นไรวันนี้เอาใหม่ อันนี้คือให้ดูคร่าวๆเฉยๆว่าฮานอยเมื่อวานออกอะไรบ้าง พิเศษออก 62125 นะครับ ธรรมดา 66056 VP 42187 นะครับ โอเคนะครับ แต่เลข 2 ที่เน้นไว้มันก็เข้ามา 1 2 3 3 3 อย่างนะครับ ใน 3 ฮานอย 6 อย่างเข้ามา 3 อย่าง โอเคครับ เรามาดูวันนี้เป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นสูตรที่เข้ามาเมื่อวานนี้มี 1 สูตรครับ นี่เน้น 72 ไม่เข้าเลยเมื่อวานนะครับ ไปเข้าเลข 5 ที่ไม่เน้นโอ้โหอีกแล้วนะครับ อาจารย์ลีโอลิสเนี่ยชอบตัวไหนไม่เข้าตัวนั้นนะครับ เลขเด่นเป็นเลขดับ เลขดับเป็นเลขเด่น โอเคครับ เอาวันนี้ลองดูนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรนี้ ที่เน้นเด่นล่าง แต่ก็คือเอาเป็น เราจะเอาเป็น เด่นล่างเด่นบนนะครับ เพราะเหลือสูตรเดียวสูตรเด่นบนเราหลุดจนกว่าสูตรนี้จะหลุดถึงจะเอาสูตรมาใหม่ทั้ง2สูตรนะครับ วันที่ 23 ก็เปลี่ยนเป็น 24 วันนี้ครับสถิติ 7 งวดก็เพิ่มเป็น 8 งวดก็เข้ามานะครับ ก็ให้เป็น1ดาวไปอยู่กับเรามา1งวดละ โอเคครับเราคำนวณยังไงเราใช้หลัก10บนนะครับไปบวก1 5 3คงที่ เมื่อวานนี้6บวก1ได้7เดินหน้า5เป็น12ได้เลข2 2บวก3ได้5นะครับออก5 6 5เข้าตำแหน่ง10ล่างแต่วันนี้จะเอาเป็นเด่นบนล่าง นะ ย้อนดูสถิตินิดนึงตอนมีเวลาสบายมากสูตรเดียวนะครับ หลัก10บนบวก1บวก5บวก3ของที่5บวก1ได้6 6บวก5เป็น11ได้เลข1 1บวก3ได้4ออก6 4นะครับ3 6 4เข้า2ตัวล่าง ต่อมาครับ1บวก1ได้2เดินหน้า5เป็น7 7บวก3เป็น10เอาเลข0 2 7 0นะครับออก07นี่ก็เข้าครบ2ตัวล่างถ้าบนมีไหมมี2โอเคบนไหมบนมี1โอเคโอ้สวยงามครับถ้าอย่างนี้บนล่างได้ ต่อมา3บวก1ได้4 4บวก5ได้9 9บวก3 12ได้เลข2นะครับ ออกอะไรครับ4 8 4เข้า10ล่างนี่ไม่มีบน ต่อมาครับ3บวก1ได้4 4บวก5ได้9 9บวก3 12ได้เลข2 4 9 2ออก4 4 4เข้ามา2เข้า100บนโอเค ผ่านนะครับ มางวดเมื่อวานนี้6บวก1ได้7 7บวก5 12ได้เลข2 2บวก3ได้5ออก5 6 5เข้า10ล่าง วันนี้เอาละครับ เลขหลัก10บนนะครับแล้ว6บวก1ได้เลข7นะตามเลข7ไหมครับ7บวก5 12ได้เลข2 2บวก3ได้5 7 2 5ครับเด่นบนล่างจะไหนจะดับบนเด่นบนตัวไหนจะดับล่างเด่นล่าง คอมพิวเตอร์สูตรให้มาแค่นี้ครับเป็นแนวทางนะครับ เป็นแค่เพียงแค่แนวทางเลือกสูตรที่ชอบสูตรที่ใช่มาชนกับตัวเลขที่เราชอบดีกว่าครับ โอเคครับฝากไว้เท่านี้ในวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายนนะครับ เฮงเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ